กูไปชอบอ่ะ
อร่อยไหมลูก แซ่บ แซ่บไหม แซ่บเนาะ โอ้ยได้กินนมกับคุณตาแล้วนี่น้องน้ำดาว อืม ตาอุ้มเป็นอยู่ คุณตาก็อุ้มหนูไม่เป็นบ่อยละเนาะอืม ออแอเลยออย อ๋อนี่ล่ะ อ่า โอ้ยกระเมียป้าละได้นี่ โอ้ยก็มาไล่มือแล้ว เออตาก็จะกลับเลยนะ น้องนับดาว คุณตาก็หาเงินมาให้ค่านมก่อน เนาะ หาค่านมให้น้องนับดาว เดี๋ยวไว้เด้อ เวลาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บคุณตาเนาะ แซ่บมากเลยคุณตานม คุณตาต้องไปหาตังค์เยอะๆมาค่านมหนู
หนูกินนมเยอะ
ไม่ล่ะ จุ๊บจุ๊บเลยโอ้ แซ่บ
เออมาเขาเลย ของห้องเอาเข้ากับบริมีจุดใจของตาเลย เดี๋ยวเอามาตั้งเอง
น้องนับดาว
แม่กระซ่าก็ตัวเป็นมันตายหอน ตาหนังมือข้าวกบคอ แม่กระซ่าเป็นตัว
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เรื่องแม่นะ มันจะนี่เอาแม่จับทิ้งก่อนยกสีมาจับทิ้งมาจับแม่ทิ้งก่อน
แซ่บไหมลูกแซ่บไหม หนูไม่ร้องแล้วคุณตาหนูได้กินนมหนูไม่ร้องแล้ว หนูหิวนมหนูเลยร้อง หนูหิวนมครับคุณตาหนูเลยร้อง นมตาแป๋วเลย นมตาแป๋วเลย โอ้ดูดเอาดูดเอาเนี่ย จิ๊บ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 เลย หนูอร่อยครับคุณตา อืมหมาน้อยไปเนาะหมาน้อยไปเนาะ มาติดตามได้เสอหมาน้อยไป อืม
ค่อยอาบน้ำ
หนูอาบน้ำหรือยังลูกยังเลย
พักก่อน
หนู ยังไม่อาบ
พักก่อนจังอาบแปดโมงครึ่ง
อ๋อแปดโมงครึ่งถึงอาบให้ หนูยังไม่อาบน้ำเลยคุณตา แม่บอกว่าแปดโมงครึ่ง แม่นกบอกว่าแปดโมงครึ่ง เนาะ
นอนอีกตื่นหนึ่ง
นอนอีกตื่นหนึ่งบอก หนูนอนอีกตื่นหนึ่งคุณตาหนูถึงจะอาบ ที่ตาหนูยังเต็มเลย <laughs> ไม่ละเนาะโอ้ แซ่บๆไม่ละ โอ้ยมาน้อยไปเลยเจ้า อติตาสร้างแล้วมาน้อยไป โอ้หมดไปนกเลย
หืม
หมดไปดิน แค่ เอาลูกเอาเดี๋ยวนี้เกี่ยงหมดใส่มาละ อืม ยายออนก็กำลังอาบน้ำอยู่ยายออน เมื่อคืนนี้ยายออนเนี่ยเอาหลานน้อยไปนอนมัน
หืม
แม่เขา
เป็นเด้อ
เดี๋ยวหลานน้อยไปนอนนะ
แม่บวกเมาเฮาฮะเอาหลานเราไปนอน เย็นตื่นบอกป้อนนมพร้อม
แม่บอกไม่แม่เขาหลานมานอนนะแม่บอก
อืม
ไม่ละ โอ้มันนอนเที่ยงซะไปนอนเอาคุณยายออนบอก เดี๋ยวให้คุณยายออนมานอนน้ำว่างๆ เออ คุณยายออนมานอนเด้อ เมื่อเราได้สู้ไอ้ลูกกู
เออ ตั้งตื่นมาก็ออนนึงแล้วก่อนออกมาเมื่อกี้
อ๋อ
นี่ก็ซ่องออนเคิงกับเมิดและสามออนเคิง
โอ้ อ๋อ
อืม
กินง่าย
มันบุกเปลืองได้สิเด้อเจ้าว่า
กินง่ายไปรู้ โอ้ยละห่างมันไหวบ่บ่อุ้ย การหาเงินไหวบ่กินหลายแท้ บ่ได้สู้ลูกเลย
กินข้าว
อืม พอนกคน
เออมันแล้วพ้นน่ะอาเซตละแม่งเลย โมดมากัด
ไหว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 
จะได้แผลนะ
เออ มาแล้วไม่สู้มาเอาลูกกูแล้วไม่ ก็ลูกเองนะโอ้ยยังเอาบก
เอ๊ะนี่ละแม่
โอ้ยยังเอาบกเป็น
เอ๊ะคอพับเลย
บริพับดอกมาอีหละเนาะโอ้ยบริปอกพับดอก
เออเอ๊ะคอสูงไว้สุด
โอ้ยเซ็ตคอไป อืม อืม พอแล้วลูก
ไอโซ่มันเข้ามาตีเลย
โอ้ยแบบว่าลูกตอนนั้นเด็กเล็กวันเดียว เด็กเล็ก
นี่แม่พันธุ์
ทำไปสอง
อยู่ลูกคุณนอนแล้ววะสู ไม่ได้อาบน้ำยังไม่อาบน้ำอันนี้
ทำวะนอนทำนอน
อ๋อ
น้ำเยอะเฮ้ย
นี่ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน แกงไก่พี่น้อง กำลังคั่วอยู่ ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเนาะ ยังไม่ได้ใส่ผักเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงไก่นำกันมื้อนี้ข้าวเช้า ลูกสะท้อนนะครับคุณ เอฟ ซี ลุงเพชรก็เพิ่งเห็นนะครับ กระท้อนเนาะ กำลังออกผลนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อดูกระท้อน ที่บ้านลุงเพชรนะครับ โอ้เป็นเยอะนะครับ ลูกดก ลูกดกมากเลยกระท้อน กระท้อนลูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกใหญ่มากเลยนะครับกระท้อนต้นนี้ นี่ก็หนองสะครับ นี่ก็บัวหลวงเนาะ นี่ก็เป็นที่ของอานะครับนี่ ของน้องพ่อลุงเพชรนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนพริกของยายนะครับแม่ลุงเพชรนะครับสวนพริก โอ้ดกมากครับพริก ก็ปลูกไว้กินนะครับคุณ เอฟ ซี เป็นพืชผักสวนครัวเนาะ นี่นะครับ นี่ก็หอม